เอาไอ้ บัว เป็นบัวเนาะ
นั่นแหละเป็นไหม
อืม
เออ มาก็ถ่ายทำไปเรื่อย
นั่งทำใจ นั่งนั่งทำใจ
สวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน นี่พ่อบ้านนี่พามา เบิ่ง สร้างคนเฮ็ดงานพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ สร้างคนเฮ็ดงานมื้อนี้ เริ่มทุบหลังคาไอ้ห้องเก็บของแล้วพี่น้อง หมอหลังคา พาไปเบิ่งพี่น้องหมุนปลาไปเองสิแหละ โอ้โห มีสวนตรงสวนพี่น้อง นี่ก็ในห้อง อืมเห็นไหมหลังคาห้องเก็บของ อืม โล่งโล่งเลยพี่น้องเลย ของเบิดได้หลังคา ตรงประตูที่เปิดเข้าไปห้องเก็บของพี่น้อง ประตู ว่าเฮ็ดใหม่เบิดห้อง ห้องเก็บของ อืม มันก็เสียลงสิล่ะพี่น้อง จานปางเลย ตอนนี้ก็สร้างมันกำลังเอาหมู แผ่นสำเร็จรูป ที่ปูไว้ตรงนี้พี่น้องมีเหล็กอยู่นี่ จะเอาลงให้หมด แต่มันลงยากนิดนึง
ลูกพี่ผมก็เพิ่งเด็กมาหมด
ได้แล้วพี่น้อง เริ่มมาลงไม้เลยละ เก็บตัดเอา
แต่ร้านเจ๊เล็กถ้าเป็น ตัวเอกตัวเอง ไม่เอา ยังไม่นี่ เจ๊เล็กไม่มีที่ส่งจังหวะไอ้ที่มันอยู่ตรงนี้โรงพยาบาลนี้ยังไม่บอกนะ อยู่แล้วมอง เดี๋ยวทองแดงเดี๋ยวนี้ร้านเจ๊เล็กไอ้นี่นะ ร้านร้านเจ๊เล็กอะสามสามร้อยสี่ เจ๊ส่ง
พี่น้อง ปวกกินหลายครับปวก สร้างเป็นเรือออกพี่น้อง ปวกกิน แม่นเบิดเลยครับห้อย ห้อยจังซี่พี่น้อง นี่ ห้อยนี่แม่นเบิดเลยปวก ปวกกินพี่น้อง ต้องให้รื้อออกเฮ็ดใหม่เบิด ใส่แก๊สตัดเหล็กออกพี่น้อง ว่ามันหย่อนอยู่ตัดออก ให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ เริ่ม อ๋อ ค่อยๆออก ปวกฝุ่นพี่น้อง ปวกฝุ่นเบิดเลยมีแต่ห้อยปวก อืมก้อนก็ เอาออกยาก มีแต่ปวกมากพี่น้อง นี่ก็ทุบแล้วพี่น้อง เริ่มทุบเสร็จต้อง เอาขนเศษปูนออก
เวลาอยากให้มาเช้าไม่อยากมา มีเขาไม่ได้บอกให้มา
พี่สาย หลังรถกาแฟครับ เบอร์ดี้ไข่ ของพี่ตุ้ม พี่ตุ้มหลังกระบะเบอร์ดี้ใคร เบอร์ดี้ใครอยู่หลังกระบะ เบอร์ดี้ เห็นเห็นกระป๋องนึง
อยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างใน
เห็นเห็นในกระติกที่มันอยู่ในร้อย ว่าเขากินแล้วสปอนเซอร์ที่อยู่ในถุงสปอนเซอร์ เขาลังเลเขาลังเลนะ
อย่าไปเอาไอ้ถุงในยาคูเขานะ
ไม่อยู่เห็นอยู่ในสปอนเซอร์ถุงสปอนเซอร์ ใกล้บ้านบ้าน เออตรงนี้
น้ำ
อันนี้ก็ทะลุเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง
นู่นนู่นอยู่ทาง โอ้
โอ้โหทะลุออกหมด
ได้ได้หรอก
เป็นห้อง
พอพอมันเป็น
อืม ทะลุออกหมดเลย
พอเก็บนั่นแหละบัวเนี่ย
ทำพี่น้องเอ้ย
นั่นเป็นแค่แค่ตัวประตูนั่นแหละ
เดี๋ยวพาเบิ่งพี่น้อง
แต่มันดูไม้
เป็นว่าห้องเก็บของเนี่ยนี่ พระเจ้าออกเบิดเลยพี่น้อง ให้
แล้วออกไปแล้วเราจะได้
ทะลุ ทะลุเบิดเลย เฮ็ดใหม่เบิดพี่น้อง ต้องรื้อออกอันนี้เปิดทาง กำแพงนี่ก็จะออกพี่น้องนี่ ออกเบิดเลย เอาออกแล้วก็ติดใหม่ก็ได้
โอนไป
ไม่เป็นไร
เออนั่นแหละออกเลย
ตรงนี้ก็ ลงครึ่งหนึ่งแบบพี่น้อง ว่าเอาลงยากพี่น้อง แค่นไป เปิดหลังคาเลยพี่น้อง นี่ใส่แยกพี่น้อง ใส่แยก ใส่แยกใหญ่ ยิ่งออก แยกปูนออกพี่น้อง แยกกระแทก แยกกระแทกมันจะง่าย เวลาขนขนง่ายพี่น้อง อ้าวพี่น้องมื้อนี้ก็พ่อบ้านก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องเขา มา เบิ่งก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ มื้อนี้พ่อบ้านก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับเพื่อถ่ายทำถ่ายวิดีโอให้ ลง YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง การทำงานของช่าง มื้อนี้พ่อบ้านก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ